สวัสดีค่ะ อาทิตยาสกาพลังกุลนะคะ เรียกชื่อเล่นว่าน้องแนทนะคะ มาจากร้าน DD Home Solution ค่ะ แนทว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ไม่ซับซ้อนค่ะ ง่ายต่อการใช้ทั้งฝั่ง User และ Buyer นะคะ ในส่วนตัว Allkons เองเนี่ยมี detail หลายจุดที่ทางร้านประทับใจมากค่ะ ทั้งฝั่ง Seller และก็ Buyer เลยค่ะ
ชื่อกนิษการเลิกวราลักษณ์นะคะ มาจากบริษัทวิเศษวัฒนาค้าวัสดุจังหวัดอ่างทองค่ะ น่าสนใจมากนะคะ เพราะว่าจริงๆเลยอ่ะปัจจุบันนี้เรื่องการค้าขายแบบออฟไลน์อ่ะมันไม่พอแล้วอะค่ะ มันจำเป็นจะต้องพัฒนาหรือว่าเปิดช่องทาง ให้ร้านค้าเราอ่ะมาอยู่บนออนไลน์
ผมชื่อโรจนินนะครับพิบูลบุญทรัพย์ ชื่อเล่นว่าตังเอียง มาจากบริษัทพิบูลบุญทรัพย์ Allkons จริงๆเลยก็คือรู้จักมาก่อนหน้านี้แล้ว5 ปี ครับแล้วก็เห็นความก้าวหน้าพัฒนามาเรื่อยๆ มาวันนี้แล้วก็ได้เรียนรู้ มันทำงานง่ายขึ้น แล้วก็สามารถมีประสิทธิภาพที่ดีกว่านี้ขึ้นได้อีกเยอะๆเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อหวานนะคะ เป็นตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์ก่อสร้างค่ะจากร้านนครไทยอุปกรณ์ ได้มีการใช้ระบบ Allkons แล้วค่ะ ในส่วนของการสั่งซื้อสินค้านะคะ ก็เป็น Allkons 100%ค่ะ ในส่วนของการลงขายสินค้านะคะ อยู่ในช่วงระหว่างดำเนินการค่ะ
ผมซีรชัดครับจาก บริษัท CMM Home นะครับลาดหลุมแก้ววัสดุก่อสร้างเป็น ทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่จำเป็นดีกว่าในอนาคต สำหรับร้านวัสดุก่อสร้างอย่างเราที่ไม่ใช่พวกเราไม่ใช่ Modern Trade ฉะนั้นเราต้องมีทางเลือกในการ ขายของให้กับ End User ซึ่ง Allkons M ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีแล้วก็ใช้งานง่าย
ชื่อฉัตรยาทองรุจิโรจน์นะคะ มาจากร้านเกียรติทวีค้าไม้ หรือกิจทวีโฮมมาร์ทก็เป็นแพลตฟอร์มที่น่าสนใจ แล้วก็น่าจะมาทดลองใช้ดูนะคะ เพราะว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยพวกร้านวัสดุก่อสร้างอย่างเรา ที่จะสามารถหาสินค้า กับซัพพลายเออร์แล้วก็สามารถที่จะให้ buyer มาเข้ามาหาเราได้เหมือนกัน เป็นช่องทางที่ก็น่าสนใจที่จะลองใช้ดูค่ะ
ชื่อทิติพันธ์ปิ่นทวีเกียรตินะครับ มาจากร้านก่อเลิกวัสดุครับก็มีความมั่นใจนะครับเพราะว่าหนึ่งอย่างแรกมันเป็นแพลตฟอร์มที่เฉพาะของทางวัสดุก่อสร้างเลยครับเราได้มี partner มากขึ้นมีพันธมิตรมากขึ้น มีช่องทางแล้วก็เอาสินค้ามาขายได้มากขึ้นด้วยครับมีความมั่นใจว่าอันนี้มีอนาคตแน่นอน
ค่ะก็ตัว buyer ค่ะสามารถเห็นโปรโมชั่นทั้งหมด คุณได้ราคาเท่านี้ คุณซื้อเดี่ยวโปรแต่ละเดือนเนี่ยมีการอัปเดตอะค่ะ ซึ่งอันเนี้ยดีมากๆทำให้บริษัทอะค่ะทำงานได้ง่ายแล้วก็วางแผนในการสต็อกของได้ง่ายค่ะ seller เพิ่งได้เข้าไปเล่นนะคะแนทก็รู้สึกว่ามีทั้งตัววงเงินเครดิตเองที่สำหรับรอรับ แล้วก็มีโลจิสติกที่ใกล้ร้านเรามากที่สุดแนทรู้สึกว่าถ้าในมุมของ customer เขาจะได้เปรียบตรงนี้ เช่นว่าลูกค้าอยู่ภูเก็ต Allkons เองก็มีร้านค้าที่เป็นพันธมิตรอยู่ภูเก็ตเช่นกันใช่ไหมคะแนทก็จะสามารถรู้ได้ว่าโอเค partner ของ Allkons มีใครบ้างแล้วแนทสามารถไปเป็นผู้ซื้อทางนั้นได้ด้วยค่ะ
หาสินค้าได้ง่ายอ่ะ ทั้งเทียบราคาทั้ง เช็ครายละเอียดของสินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยได้มากมาย ถ้าเป็นสมัยก่อนเลยอ่ะเราต้อง โทรศัพท์ไปถามต้องอะไรเงี้ยซึ่งมันจะเสียเวลา แต่ถ้าเกิดว่าในมุมกลับกันเราเป็นคนขาย เราก็อยากจะได้ลูกค้าเพิ่มมากขึ้น ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องเดินทางเข้ามาหาเราเพียงเหมือนว่าเราเป็นจุดขายเพียงที่เดียวอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อยากได้ลูกค้าจากทางอื่นน่ะมาเพิ่มยอดขายให้เราด้วยเหมือนกันค่ะ
สมัยก่อนนี่เราต้องมี2คูหา3คูหาต้องมาเปิดร้าน ปัจจุบันอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมก็ทำงานได้สบายแล้วครับ ร้านเล็กลงแต่ยอดขายเพิ่มขึ้นเยอะครับที่สมัยก่อนนี้จะเป็นร้านแค่ขายถังน้ำปั๊มน้ำแค่นั้นเอง แต่ปัจจุบันนี้ขายเป็นวัสดุก่อสร้างเลย เทียบเท่ากับห้างใหญ่ๆได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มมากขึ้น
Allkons เองเปิดโอกาสนะคะเป็นช่องทางที่เปิดโอกาสให้ร้านค้าค่ะจากออฟไลน์ขึ้นมาขายเป็นออนไลน์ได้เป็นการขยายในกลุ่มของฐานลูกค้าด้วยนะคะแล้วก็ขยายเรื่องของการจำหน่ายสินค้า
เท่าที่เข้าใจตอนนี้นะคะก็สภาวะเศรษฐกิจอ่ะมันก็ทำให้เราต้องอยู่นิ่งๆไม่ได้แล้วเราก็ต้องแบบหาทางที่จะทำยังไงเพื่อขยายช่องทางในการตลาดเพิ่มขึ้นก็ Allkons เองก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่มาช่วยให้เราแบบสามารถไปได้กว้างขึ้นกว่าจากปัจจุบันที่เรานั่งอยู่เฉยๆอยู่กับบริษัทอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็อาจจะเป็นแพลตฟอร์มที่มันสามารถเข้าไปในออนไลน์ทำให้ลูกค้ามาหาเราได้มากขึ้น
แนทมั่นใจใน Allkons มาก เพราะว่ามันเป็นเว็บไซต์ที่มันจะพาร้านค้าค่ะ ในระดับสเกล SME เราอะค่ะ ไปสู่ตลาดจริงของณปัจจุบันได้ คือแนทมองว่าถ้ายิ่งร้านไหนมี SKU ยิ่งมากหลากหลาย มันจะยิ่งเป็นเหมือนข้อดีที่ทำให้คุณอะขายและปิดออเดอร์จบใน Allkons ได้ค่ะ
เราอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ อย่างเช่นว่าเราอยู่บนเตียงนอนเราก็สามารถกดสั่งได้ตลอดเวลาและ 24 ชั่วโมงอะครับ ผมคิดว่ามันสะดวก อนาคตจะสะดวกกว่านี้มากขึ้นแน่นอนนะครับ
หลังๆที่ใช้มาแล้วแล้ว เข้าร่องเข้ารอยแล้วเนี่ยแล้วก็ทีมงานมีการ support กันแน่เนี่ย สามารถใช้งานได้ง่าย แต่ว่ามันยากตรงที่ตอนแรกเนี่ยก็คือว่าถ้าเราต้องเปิดใจเรียนรู้ที่อยากจะรับเข้ามาก่อน ถ้าเราเปิดใจแล้วมันไปได้เนี่ยโอ้ไปได้ง่ายเลย แล้วก็ช่วยเราได้เยอะเลยครับ
ส่วนฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ เมนูในระบบ Allkons เองอะค่ะ ใช้งานได้ง่ายนะคะ มีเมนูเห็นชัดเจน แล้วก็ grouping สินค้าได้อย่างชัดเจนทำให้การใช้งานนะคะ ได้อย่าง smooth แล้วก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ
ก็ถ้าเท่าที่ลองดูนะคะก็ไม่ได้ยากอะไร ก็ถ้าคนเคยใช้พวก Marketplace ต่างๆ ก็น่าจะทำได้ไม่ยาก
จากการที่เข้าฟังวันนี้ พิธีกรที่บรรยายก็อธิบายวิธีการหรือ concept ของ Allkons น่ะให้เราฟังแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันน่าสนใจมันน่าที่จะเข้าร่วมด้วย แล้วก็คิดว่า หลังจากวันนี้ค่ะ ก็คงจะทดลองเข้าค่ะ
มันเป็น โอกาสดีๆสำหรับร้านที่ เข้าร่วมแล้วก็พัฒนา เพราะว่ามันเป็นข้อดีอย่างร้านพวกเราที่เตรียมตัวกำลังจะพัฒนา คนที่ไม่เข้าร่วมก็ อนาคตก็รู้ๆกันอยู่ว่าล้มหายตายจาก
ก็ต้องบอกได้คำเดียวว่าไม่ลองก็ไม่รู้ <laughs> นะคะ ก็ต้องมาลองกันใช้กันดูว่าเราอาจจะเพิ่มช่องทางการตลาด นอกเหนือจากตอนนี้ที่เราต้องเผชิญหน้ากับเศรษฐกิจที่มันแย่ๆก็ได้
อยากจะเชิญชวนร้านค้าที่ยังไม่ได้มาเข้ามาร่วมนะครับ ก็อยากให้ลองมาสมัครร่วมกันนิดนึงนะครับเผื่อเราจะได้ มีพันธมิตรร่วมกัน แล้วก็มีช่องทางใหม่ๆมากขึ้นนะครับ
ก็อยากเชิญชวนให้ ร้านค้าอุปกรณ์ก่อสร้าง ทุกท่านนะคะ ร่วมมาเป็น community เดียวกันค่ะ ร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งในการ สร้าง supply chain ตรงนี้นะคะ เพื่อลดต้นทุนเพิ่มโอกาสในการขาย เพิ่มผลกำไรให้กับร้านค้าค่ะ
ตอนนี้ที่มันยากก็คือว่าเปิดใจให้รับ ถ้าเปิดใจให้รับและได้เรียนรู้และชัดเจนกับเขาแล้วเนี่ยสามารถทำงานได้ง่ายมากเลยครับ ใครทำก่อนรวยก่อนรวยกว่าครับ